ด้านหนึ่งในระดับนโยบาย เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรี เดินทางไปมาเลเซียและได้พบกับนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซียนะคะเพื่อพยายามที่จะประสานความร่วมมือ เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความเห็นออกมาทั้งเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงและนักรัฐศาสตร์ของมาเลเซียค่ะ ที่มองว่าความจริงใจของมาเลเซีย และการพูดคุยกับฝ่ายไทยก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญ ที่จะช่วยแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยได้ ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
หลังการหารือช่วงต้นเดือนที่ผ่านมากับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ที่ทำเนียบรัฐบาลในเมืองปุตราจายา ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผย มาเลเซียพร้อมร่วมมือแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่สนับสนุนการก่อเหตุร้ายเพื่อแบ่งแยกดินแดน ไม่ให้กลุ่มก่อความไม่สงบใช้มาเลเซีย เป็นที่หลบซ่อนตัวหลังก่อเหตุในฝั่งไทย ที่ปรึกษากรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเห็นว่า ความจริงใจของมาเลเซียมีส่วนสำคัญ ขณะที่นักรัฐศาสตร์มาเลเซีย ซึ่งมีชื่อเสียงในโลกมุสลิมเห็นว่า การร้องขอจากนายกรัฐมนตรีไทย บอกถึงความต้องการแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องที่มีเหตุผล และเห็นว่ามาเลเซีย ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยในหลายด้าน ควรมีบทบาทร่วมแก้ไขปัญหา
I think the Thai government would like to resolve this issue. That is my feeling. And you can see it from the approach adopted by Prime Minister Yingluck. There is, I think, a desire to resolve this issue and to ask for the help of the Malaysian government. It makes sense. One, because, as I said, there are so many things that Malaysia shares with the southern provinces. So we should be able to play a role.
มาเลเซียก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ อยู่ติดกับเราแล้วก็ มาเลเซียประกาศนโยบายชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้ใช้ประเทศมาเลเซียเป็นแหล่งพักพิงสำหรับผู้ก่อความไม่สงบ อันนี้ครับผมคิดว่าถ้ามาเลเซียทำตัวนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังเนี่ยผมว่าจะเกิดประโยชน์กับการแก้ไขปัญหาจากภาคใต้มากขึ้นครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ กล่าวถึงการเดินทางไปพบผู้นำมาเลเซียว่า เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการแก้ปัญหาความไม่สงบของรัฐบาล
การแก้ไขปัญหาตรงนี้จะสำลิดผลถ้ามาเลเซียมีความร่วมมือ ในที่ผู้ก่อเหตุความรุนแรงเนี่ยหนีข้ามไป แล้วตรงนั้นเมื่อได้รับความร่วมมือจากมาเลเซีย ตรงนี้ มันก็จะเป็นผลต่อการ แก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างแน่นอนซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยก็ได้สื่อสาร ในลักษณะอย่างเนี้ยออกมาชัดเจนอยู่แล้ว ก็เป็นความเห็นที่สอดคล้องกัน ก็เชื่อมั่นว่าการแก้ไขปัญหา จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเป็นรูปธรรมครับ
ฝ่ายความมั่นคงจากกองทัพภาคที่ 4 คาดหวังว่า ความช่วยเหลือด้านข่าวกรองจากมาเลเซีย ต่อการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบในฝั่งมาเล จะมีส่วนช่วยแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ได้ใช้มาเลเป็นที่พักพิงหลบซ่อนตัว หลังสร้างสถานการณ์เหตุร้ายในฝั่งไทย เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน